สวัสดีครับ วันนี้เฮียป๋อง มาเที่ยวนะครับ คนชอบเที่ยว พูนสุขรีสอร์ทบ้านไร่อุทัยธานีนะครับ ก็เป็นบ้านพักที่บรรยากาศดีราคาถูกครับ ห้าร้อยบาท นะครับ บริการเยี่ยม ถึงบ้านจะเป็นไม้แต่ก็ เช็ดถูทำความสะอาดได้ดีมาก มีที่จอดรถด้วยเนี่ยครับ คือดอกพุดน้ำบุตรนะครับ มีกลิ่นหอมมาก หอมชื่นใจมากเลยครับ โดยเฉพาะ ช่วงเย็นช่วงเช้า ก็ร่วงมา ดอกมันจะมีสามสีออกใหม่ๆสีขาว พอเริ่มเข้ามาหน่อยก็จะเป็นสีเหลือง พอแก่ๆก็จะเป็นสีส้ม แล้วก็ร่วงลงมา มีกลิ่นหอมครับผม นี่ปกติผมจะพักอยู่บ้าน หลังข้างในนู่นเลย แต่งวดนี้จองมาช้า เขาก็มีแขกอยู่ตลอดนะครับ ใครมาพักก็ประทับใจแล้วก็มาพักใหม่อีก บ้านไร่อุทัยนี่บรรยากาศเหมือนเหนือเลย ใครไม่เคยมาไม่เคยไปก็ลองดู อากาศเย็นทั้งปีครับ เนี่ยผมพักบ้านเปี่ยมสุข สวยงามครับ พักแล้วชื่นใจเหมือนน้อยนอนบ้านตัวเอง กลางคืนมีฝนตกด้วยนะ เมื่อคืนที่ผมมามีฝนตกด้วย ก็เต็มครับเต็มอยู่ตลอดเวลาก็ต้องโทรจอง กันล่วงหน้านิดหนึ่ง ของดี ราคาถูกครับ นี่บ้านใหม่ บ้านใหม่ก็สร้างใหม่สองหลังเนี่ยครับ ผมไม่เคยมาจะสี่เดือนละ สี่ห้าเดือนละ เขาก็สร้างเสร็จแล้ว สวยงาม แต่ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นเตียงคู่ เตียงคู่หมายถึงว่าห้องหนึ่งก็จะมีเตียงสองเตียง เป็นเตียงขนาด สามฟุตนะครับ สองเตียง สามฟุตสองเตียง เนี่ยครับ มีที่จอดรถให้นี่ข้างหลังนะครับ ห้องน้ำ ของที่พัก ห้องห้าของผม ด้านหน้าก็มีที่ว่างประมาณสองเมตร เอาไว้ปาร์ตี้เล็กๆได้ ผมก็ซื้อของเข้ามากินเพราะผมมาถึงจะทุ่มแล้ว นะครับ เมื่อคืนผมก็ซื้อของเข้ามากิน มีระเบียงให้เราเดินไปเอาของอะไรเงี้ย เวลามันเปียกฝนตกอะไรเงี้ย ก็ได้ผลครับ ก็ภายในเรามาดูกันภายใน ที่นอนสะอาดสะอ้าน สีสันสวยงามครับ ใครที่นอนห้าดาวสามดาวสี่ดาวแล้วก็ ห้าร้อยบาทผมว่าเกินคุ้มอะครับ เกินคุ้ม สำหรับผมเองนะ มาพักก็ประทับใจทุกครั้ง โดยเฉพาะเจ้าของ ผมโทรมาจนไม่เอามัดจำนะครับ มี ตู้เย็นเล็กๆให้หนึ่ง มีน้ำสองขวด แล้วก็ โทรทัศน์ สามสองนิ้ว นะครับ แล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้าเนี่ยห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ถึงจะหลายปีมาแล้ว แต่ก็สะอาดสะอ้าน นี่ผมดิ้งมาแล้วตอนคืน ก็สปาย หนึ่งขวดตามสูตร ก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูว่า เฮียป๋องไปพักแล้วมันประทับใจ ตรงไหนไม่ประทับใจก็จะไม่มาถ่าย นี่ก็มีใส่ใจนะครับ เรื่องผ้าคลุมหมวก ถุงใส่ผ้าอนามัย แชมพู สบู่เหลว อะไรเงี้ย โอเคเลยนะครับ เนี่ยครับ ผ้าข้างในก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ นี่ จะเห็นเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับผม เนี่ยครับ บ้านพูนสุขนี่ปกติผมจะนอนหลังเนี่ยครับ เนี่ยที่ผมพูดไป พุทธน้ำบุตรจะเป็นสีเหลืองอ่อน สีขาวก่อน แล้วก็มาสีเหลืองอ่อน ไงฝากกดไลค์